ที่นี่คือพื้นที่ของการดำเนินโครงการโคกหนองนาโมเดลเขื่อนศรีนครินทร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการปรับปรุงพื้นที่สร้างภูมิปัญญาให้กับเกษตรกรเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและเป็นต้นแบบให้กับชุมชนได้ศึกษาเรียนรู้เนื่องจากเขื่อนศรีนครินทร์เห็นว่าทางรอดของเกษตรกรส่วนใหญ่คือการใช้พื้นที่ในการทำการเกษตรปลูกพืชผักตามสภาพพื้นที่แต่ละครัวเรือนแต่การทำการเกษตรแบบเดิมทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับประโยชน์จากการทำการเกษตรมากเท่าที่ควรเขื่อนศรีนครินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีจึงได้มีการดำเนินโครงการสร้างความรู้ให้กับเกษตรกรผ่านโครงการโคกหนองนาโมเดลเพื่อให้เกษตรกรและประชาชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้การทำการเกษตรแบบใหม่
โคกหนองนาโมเดลนี้นะครับก็เป็น กระทรวงพลังงานนะครับร่วมกับหน่วยงาน 5 หน่วยงานที่ขึ้นตรงกับกระทรวงพลังงานเนี่ยน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาดำเนินการนะครับโดยมีกรอบระยะเวลา 3 ปีนะครับ ปี 63 64 65 โดยเน้นไปที่3ประเด็นหลักนะครับคือเกี่ยวกับ น้ำอาหารแล้วก็พลังงาน เพื่อจะเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ไปสู่ของ SDG นะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเรานำโครงการนี้มาดำเนินการในของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทั้งหมดนะครับ7เขื่อนพระนาม 3โรงไฟฟ้านะครับโดยระยะแรกเนี่ยก็คือทำอยู่ 3 ที่นะครับก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนภูมิพลแล้วก็ที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ
โดยเขื่อนศรีนครินทร์ได้มีการพัฒนาต่อยอดจากโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นศูนย์เรียนรู้และพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีฐานการเรียนรู้ต่างๆนำไปสู่การปฏิบัติ
แล้วองค์ความรู้เนี่ยหลังจาก ที่เราอบรมมาแล้วตอนนี้เราก็มีฐานความรู้นะครับประมาณ 12-13 ฐานนะครับแล้วก็หลังจากที่จะมีการอบรมจริงๆเนี่ยทาง อย่างเช่นพช.เนี่ย เขาจะมีการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็นำวิทยากรมาเองในส่วนของเขื่อนเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ในการเรียนรู้แต่ถ้าประชาชนชุมชนที่อยากจะเข้ามาศึกษาความรู้ในส่วนของเขื่อนเนี่ยนะครับก็มาแล้วเราก็จะมีฐานการเรียนรู้ให้ทั้งหมด 13 ฐานนะครับในส่วนของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยก็จะมีทั้งโคกมีทั้งหนองมีทั้งนาอย่างที่เราเห็นนะครับ ที่เน้นหลักๆก็ ให้พออยู่พอกินพอประมาณมีเหตุมีผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันช่วยเหลือตัวเองได้อย่างเงี้ยนะครับอยู่อย่างพอเพียงจริงๆก็ในส่วนหลังจากที่มานะครับส่วนหนึ่งเนี่ยหลังจากฐานการเรียนรู้หลังจากชมแล้วเราก็มีภาคปฏิบัติ นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำยาอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับ การทำปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หลายๆส่วนถ้าท่านมาดูแล้วในส่วนที่จะเน้นที่สุดก็ลองดูเหมือนว่าคะนาทองคำอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถนำไปปรับปรุงในส่วนที่ท่านมีอยู่แล้วเนี่ยว่าที่ท่านปลูกอยู่เนี่ยจะทำยังไงให้มันเป็นคะนาทองคำตามทฤษฎีของโคกหนองนาโมเดลนะครับนำไปใช้ที่บ้านได้นะครับแล้วก็จะสามารถดำรงชีพได้อย่างยั่งยืน
ทั้งนี้เขื่อนศรีนครินทร์ได้เริ่มเดินหน้าโครงการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อปรับเปลี่ยนและพัฒนาให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดพร้อมเปิดกว้างให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาข้อมูลและเรียนรู้ได้ที่เขื่อนศรีนครินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อปรับเปลี่ยนแนวคิดการทำการเกษตรของชุมชนก่อให้เกิดความยั่งยืนโดยมีการจัดการออกแบบพื้นที่ให้เหมาะสมตามหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ตามแนวทางศาสตร์พระราชาทีมข่าว NBT กาญจนบุรีรายงาน